นี่เราก็มาเยี่ยมนะฮะสองแถว <laughs> สองแถวอ่ะ นี่ อ่ะละอากินดูดิอร่อยไหม เออนี่หล่นแล้วนี่ โอ้ยไม้ละห้าบาทนะเนี่ยเอานี่ เอาดึงไป ดึงอ่ะดึงดึง ดึงดึงกัดเออนี่ครับอย่างนี้ เราก็ซื้อมาเผื่อนะครับ เพราะเธอกำลังออกลูกนะฮะตอนนี้ ลูกเจ็ดแปดตัวนะครับ เอา นี่ อืมมีฟันไหมเนี่ย เออเอา เอาผักไหมนี่เอา ไม้สุดท้ายละ อ่ามันต้องดมขามือหรอก เอา เอา เอาอันนึง เออนี่นี่เม็ดนึงนี่ โอ้ยลูกชิ้นปลาเว้ยเอานี่สุดท้ายละอ่ะ พอละหมดละ โอเคนะ ไปเดี๋ยวไปดูลูก